คุณอยากรู้ไหมครับว่าคนเขา search คำว่าอะไร สมมุตินะครับว่า เรียนอ่ะผม search คำว่าอะไรเรียน กับ my digital partner สมมติงี้เลยนะ ผลลัพธ์ของการ search นี่นะครับดูเนาะ มันจะขึ้นว่า เอช ที ที พี เอส เป็น security หมายความว่า Google จะไม่ยอมเอา คำที่คน search คำนี้มาแสดงผลบอกคุณ จนกระทั่งคุณสมัครใช้บริการที่ชื่อว่า Search Console Search Console เป็นอีกหนึ่งบริการของ Google ครับ Search Console เนี่ย เป็นหนึ่งใน checklist ที่คุณควรจะทำเมื่อคุณทำ Website เสร็จ เพราะ มันทำให้ Google เนี่ยครับรู้จักว่ามี Website คุณเกิดขึ้น พูดง่ายๆว่าเป็นพื้นฐานของ เอส อี โอ สอง มันจะคอยบอกคุณว่าคนเขา search คำว่าอะไรแล้วเจอ Website คุณ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้ข้อมูลของ Search Console คุณก็ต้องเข้าไปในเว็บไซต์ Google Search Console สมัครใช้บริการแล้วคุณก็จะเห็นว่า เอ๊ะ ตกลงคนเข้ามาในเว็บไซต์เราเขา search คำว่าอะไรนะ แต่ด้วยความขี้เกียจ ด้วยความขี้เกียจ คุณไม่อยากมานั่งดู report Google Analytics ดู report Google Search Console ดู report Google Ads สาม report อย่าว่ากันนั้นกันนี้เลย เชื่อม Google Search Console เข้ามาใน Google Analytics เลยได้ไหม ได้นะครับ ถ้าคุณเชื่อมแล้ว คุณจะเห็นเมนูดังต่อไปนี้ เมนูย่อยที่ชื่อว่า Landing Page Country Device Query นะครับ ผมอธิบายให้เห็นภาพสั้นๆก่อนนะครับ Landing Page กำลังบอกว่า คนที่เขา Search และเจอเว็บไซต์คุณเขาเข้ามาเขาดูหน้าไหนเป็นหน้าแรก ซึ่งหน้านั้นอาจจะไม่ใช่ Home Page คุณถ้าคุณคลิกเข้าไปที่ตัวลิงก์เนี่ยคุณจะรู้ว่าคนเขา search คำว่าอะไร แล้วมาเจอหน้านี้ ซึ่งตัวผมเป็นโค้ชที่สอน ไลน์ด้วยนะครับ ไลน์ แอด คนก็เลยโอเค search ไลน์ แอดเข้ามาแล้วคลิกเข้ามาเจอเว็บไซต์หน้านี้ของผมนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือนี่แหละคือหน้าที่ทำเงินโดยที่คุณไม่มีต้นทุน Landing Page บ่งบอกว่าคน search คำว่าอะไรแล้วเห็นหน้านี้ แล้วหน้าไหนที่คนเข้ามาหน้านี้เยอะๆ Country นี่จริงๆไม่ค่อยมีผลอะไรนะครับ Country ก็เป็นตัวบอกว่าเขามาจาก ประเทศอะไร ซึ่งจำได้ไหมมันอยู่ใน report ที่ชื่อว่า Audience Report อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอันนี้เป็นการกรองว่าคนที่เขาเข้ามาจากประเทศอะไรเนี่ยเข้ามาแบบออร์แกนิก อันที่ สาม คือ Device ก็อยู่ใน Audience Report จำได้ไหม แต่ว่าเขากรองเฉพาะ Traffic ที่เข้ามาแบบฟรีๆ สิ่งที่สำคัญจริงๆ คือคำนี้ครับ คือคำว่า query นะครับ แปลง่ายๆ คือเขาหาคำว่าอะไร แล้วเจอเว็บไซต์คุณในผลลัพธ์การค้นหาที่ไม่ใช่โฆษณา คำถามก็คือคำพวกนี้เป็นคำที่เป็นกลยุทธ์ของผมหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ แปลว่าเว็บไซต์ผมเนี่ยมีคำพวกนี้ที่ติดอันดับ เอส อี โอ แต่มันไม่ใช่จุดแข็งของเรา เราควรจะไปทำคำที่สมมุติผมสอน Facebook เฮ้ยมีคำว่า Facebook ไหมไม่มี ทำไมไม่มีล่ะ เพราะว่าคำว่า Facebook ในตลาดสอน Facebook เนี่ยมีคนทำเยอะมากๆ ในขณะที่คำพวกนี้คนอาจจะทำน้อย และเว็บไซต์ผมมีอายุนาน ผมก็จะติดอันดับได้มากกว่า ถ้าคำพวกนี้นะครับ ถ้าคำพวกนี้ เป็นคำที่ทำรายได้ให้คุณจริงๆ คุณอาจจะไปโฟกัสในกลยุทธ์ที่เรียกว่าการทำ เอส อี โอ ให้ติดอันดับ นี่แหละครับคือพื้นฐานของการทำเชื่อมกันในการอ่านค่าของ Search Console กับ Analytics